สวัสดีค่ะ อีสานฝรั่งแฟมิลี่ค่ะ โอ้ย เสาร์วันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อ อัปเดตบักพริกกันพี่น้อง บักพริกยายจอย ดกหลายจนได้เอาไม้ค้ำไว้พี่น้องเอ้ย พุ้น ต้นหนึ่ง ต้นละจักหน่วยนี่หมู่เจ้าว่า ข้อยสินับให้หมู่เจ้าเบิ่ง แต่ละต้น แต่ละต้นพี่น้องเอ้ย ยายจอยสินับให้เบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 โอ้ย นับบ่ถึงดอกพี่น้อง บ่ต่ำกว่า 50 ต้นเดียวต้นแรกพี่น้อง ยายจอยได้เอาไม้มาค้ำไว้มึงนะ มึงเจ้าคิดมึงบ่ นี่ เอาไม้มาค้ำไว้พี่น้อง มันสิโยย ค้ำไปทางใดดียังวะ นี่ ยายจอยย่านมันโงย ยายจอยก็เลยเอาไม้มาค้ำไว้ ต้นเดียวพี่น้อง ดกคักดกแน่ บ่แม่นต้นเดียวดิ มีบักหลายต้นอันยาวๆจั่งซี้ มีอยู่สี่ห้าต้น ดกคือกันเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ดกคือกันเบิด อัปเดตบักพริก อัปเดตบักพริกพี่น้อง นี่ มึงเนี่ย บักพริกกำลังงาม ดกบักคักเลย นี่อีกต้นหนึ่งพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ต้นหนึ่งดิเนี่ย ดกพอปานกัน ทางในก็อีกสองต้นเนาะ มีทั้งหมดสี่ต้นพี่น้องแบบนี้ นี่ ไอ้จอยก็เลยมาอัปเดตให้เบิ่ง ฝนตก เมื่อคืนฝนตกเบิดคืน บักพริกหลายต้นเด้อ ว่าแม่นแต่นี่เด้อพี่น้องจ๋า บักพริกยายจอยมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 14 ต้นพี่น้อง กินลงไป บาดนี้บักพริกนะ ขึ้นเมืองโลดเอา อัปเดตบักพริกพี่น้อง หน่วยยาวๆมึงนะ เผ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เผ็ด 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 เผ็ดมากนะฮะ ตำบักอัน ตำแจ่วสองหน่วยกินแล้วเบิดพี่น้องจ๋า ไอ้แก้วยายจอยบ่เฮ็ดคลิปยาวเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดคลิปสั้นๆค่ะ ผู้ใดมักคลิปนี้ ก็กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ติยายจอยนำเด้อพี่น้องเด้อ ว่ายายจอยเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดดีบ่ หรือเฮ็ดมีหยังแหน่ มีข้อผิดพลาดบ่ ก็ติชมยายจอยนำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ